หลายคนก็วิตกกังวลทันทีนะครับพอทราบว่ามาตรการในการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลิตรละ ห้า บาท จะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ หลายคนก็กลัวนะครับว่าโอ้โหเดี๋ยวราคาน้ำมันดีเซลจะปรับตัวสูงขึ้น ภาครัฐก็ทราบครับถึงความวิตกกังวล โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามาตรการที่จะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้เนี่ยนะครับก็ควรที่จะให้รัฐบาลใหม่นั้นเป็นผู้พิจารณาอย่างไรก็ตามครับเวลา สอง เดือนหลังจากนี้ก็จะให้กระทรวงการคลังและกระทรวงพลังงานเนี่ยร่วมกันบริหารจัดการเพื่อประชาชนนั้นได้รับผลกระทบน้อยที่สุดและไม่เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นครับหลังจากวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมแล้วนะครับการจัดเก็บภาษีน้ำมันดีเซลก็จะมีเรทดังต่อไปนี้นะครับน้ำมันดีเซลที่มีไบโอดีเซลไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ จัดเก็บภาษีลิตรละ หกบาทสี่สิบสี่ สตางค์น้ำมันดีเซลที่มีไบโอดีเซลระหว่าง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดีเซล บี เจ็ด เนี่ยนะครับจัดเก็บภาษีอยู่ที่ลิตรละ ห้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์น้ำมันดีเซลที่มีไบโอดีเซล เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดเก็บภาษีลิตรละ ห้าบาทเก้าสิบสาม สตางค์และน้ำมันดีเซลที่มีไบโอดีเซล เก้าถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จัดเก็บภาษีลิตรละ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าณปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลนะครับอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือปีละ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่าเฉลี่ยประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการใช้น้ำมันดีเซลอยู่ที่เดือนละประมาณ สองพัน ล้านลิตรเลย นะครับณปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีการลดมาแล้ว หก ครั้งรวม สาม บาทเพราะฉะนั้นณปัจจุบันราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกก็ค่อยๆที่จะปรับตัวลงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องตามดูแล้วครับว่ารัฐบาลใหม่จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลอย่างไรครับ